เริ่มกันเลยครับ เรื่องมีอยู่ว่า เราก็จะพาไปเซอร์ไพรส์ไปกินอาหารร้านหนึ่งครับ มอบของขวัญให้ โดยที่ไม่รู้เจ้าตัวไม่รู้ตัวนะครับ พอเจ้าตัวได้ของขวัญ ก็แกะแกะแกะนะครับ องค์หญิงใส่เอาใส่เอานะครับ แบบไม่ยั้งมือครับ สนใจอยากรู้มันคืออะไร มันคืออะไร แต่เหตุการณ์นั้นกลับมาดูกันครับ ย้อนไปดูก่อน ว่ามีอะไรเกิดขึ้น หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา นี่ครับ เตรียมกันกับเด็กๆ เตรียมงานกันอย่างเยอะแยะมากมาย โดยไม่รู้ ว่าจะต้องเอาอะไรบ้าง หาหาหาของครับ ทำทำทำจนสำเร็จ เป็นสิ่งที่เราต้องการครับ แบบนี้ ย้อนดูอีกทีครับ ปัจจุบัน มาแล้วครับ แต่ไม่สนใจเลยครับ เรากินก่อนเลยครับ ไม่สนใจครับ ปล่อยให้เจ้าตัวองค์หญิงแกะ แกะ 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 แพะไปครับผม นางบ่นว่าอยากได้มานาน พังและ แต่นางไม่รู้ตัวนะครับ พอเปิดออกมา ปุ้ม ถูกใจไหมล่ะ ทีนี้ครับ ยิ้มละลื่น สำเร็จครับ งานเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ แทบจะเป็นลมจาก
หมดชีวิตหมดหัวใจ
เรื่องมากมาย
จะขอใช้เพื่อเธอ ขอบคุณฟ้าที่พาให้เราพบเจอ จะวันนี้จะวันไหน มอบไว้ให้แค่เพียงเธอ คือความรักที่รักรักเธอเสมอ จะขอดูแลตลอดไป